เกาะสวาทหาดสวรรค์
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะทุกๆคน มาเข้ามาถ่ายถ้ำกันเถอะ
บ้านน้ำมันขึ้นมาฮอดพี่เลย
เหรอ เรามาถ่ายทำกันเถอะ มาแม่
ไปแบบใด
นี่เดี๋ยวนี้อัดวิดีโอแล้วเดี๋ยวนี้ สามสี action สวัสดีครับ แนะนำตัวเนี่ยน้องน้องโกโก้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พาผอมซ้อละมุนพาฟิต
อ่า
ละมุนพาพิษ
โอเค แต่ผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ผมบ่พร้อมผมต้องอยู่ไกลๆจั่งสิพร้อม
หาด หาดเนี่ย
หาดสวรรค์
หาดสวรรค์อ่า
ครับผม
ตั้งอยู่บนอำเภอภูเวียงจังหวัด
อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่น เส้นทาง
เส้นทางมะลิวัลย์
ถนนมะลิวัลย์
อ่า ครับ ทาง
ขอนแก่นชุมแพ
ขอนแก่นชุมแพ
กิโลเมตรที่เปิด จี พี เอส เอา
แม่นครับ
เลี้ยวเข้ามาเลยเนาะระยะทางจากถนนมะลิวัลย์ประมาณ ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่า
กิโลได้
บ่ถึงสามสิบ
ก็จะเป็นลานที่กว้างแม่นบ่เป็นลานกว้างสามารถอีหยังวะหันอีอ่าน
สามารถ อ่า มาพักผ่อนหย่อนใจ มาแคมปิ้ง
กางเต็นท์อ่า
อ่า หรือว่าเล่นน้ำก็ได้
ก่อไฟได้
ถ้าบ่ย้าน ใช่ครับ ครับ
หาปลาได้บ่
หาปลาก็ได้ครับพี่
หาปลาได้
ตามชาวบ้านเพิ่นก็หาปลาอยู่ตลอดเวลา
มีห้องน้ำให้บริการ
แม่นครับ มีห้องน้ำให้ มีร้านค้าพร้อมน้อยน้อยนะ
มีร้านข้าว
ร้านข้าวก็มี
น้อยๆ
แล้วก็ที่สำคัญมีหมาแล้วก็มีแมง <laughs>
มี มีหมาอะไรกันเนี่ยอู้สวยว่ะ มันสวยนะเนี่ย มันสวยเลยนี่
ถ้าผู้ใดมากก็ติดแนมอาหารลูกให้นำแหน่
เป็น เอ่อ เป็นที่รับผิดชอบของ อ่า อบต.นาหว้า
อ๋อ
บ้านมันอยู่ใกล้
เป็น
บ้านนาหว้า
อ่า บ้านนาว่า
ครับ
ไม่ใช่อุทยานห้องน้ำห้องท่าก็เลยจะแบบ อ่า ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่แต่ก็ใช้ได้
ใช้ได้
หรือเราจะแหล่นลงทุ่งก็ได้
ครับ และลงน้ำ
<laughs> แหล่นลงน้ำ
พื้นที่กว้างขวางครับ ปลอดโปร่ง
แล้วก็ไม่มีไฟอ่ะกลางคืนบ่มีไฟ
ครับ
ต้องต้องมีไฟฉายแต่เราก่อก่อไฟได้
ใช่ แต่ว่ากลางคืนนี่คือสวยมากนะครับ
อืมดาวดาว
ดาว
เออเขาลืมทายดาว แต่ว่าทายมันเอาทายมันบ่โอเค
ผมถ่าย ผมถ่ายเมื่อคืน เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูด้วยนะครับ
เออ นอนดูดาวได้
แม่น
ลมเย็น
ลมเย็น
แต่ว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนหน่อยเนาะ อากาศร้อนแต่ก็ยังมีลมเย็น ลมตลอด มันลมเป็นลมน้ำ
อันนี้เรามาช่วง อ่า เดือนมิถุนา เรามาเดือนมิถุนานาเนาะ มันก็เลยอากาศสิร้อนจักหน่อย
มิถุนา
ถ้าแนะนำก็เป็นช่วงพู้นล่ะ
อันนี้มันเป็นปลายเขื่อนอุบลอุบลรัตน์เนาะ เป็นปลายเขื่อน
ใช่ครับ
เป็นส่วนต่อของเขื่อนอุบลรัตน์
แม่น เป็นอีกฝั่งหนึ่ง
เป็นอีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งนี้จะเป็นภูเวียง ฝั่งนั้นจะเป็น อ่า อำเภออุบลรัตน์นะครับ เป็นคนละฝั่งกัน
ฝั่งนู้นเรียกว่าอหย่างนับดาว
ลานนับดาว
ลานนับดาวผาสลาโสด
แม่นฝั่งนั้น ใช่ ใช่ครับ เป็นอุทยานน้ำพอง
อ่า
อ่า
ส่วนตรงนี้
ฝั่งนั้น ตรงนี้
เป็นคนละฝั่งของเขาเอ่นว่าอหย่างวะเขื่อนแม่น้ำ
นะครับ ของ
บึง ทะเลสาบ
ของหยังก็ได้
เอาเจ้ามีส่วนร่วมเนี่ย
ฟังฟังฟัง
เอาฟังติเป็นผู้ฟังที่ดี
เออฟังเป็นผู้ฟังที่ดีเพราะว่าบ่ค่อยได้มา
เป็นคนขอนแก่นเด้บ่ค่อยได้มา
อ่าคนขอนแก่นแต่ไม่ค่อยได้มาไงคะไม่ค่อยรู้จักสถานที่
ไม่ค่อยลึง
ไม่ค่อยลึงกัน
เออ สถานที่เท่าไหร่ <chuckles>
เออ ภารกิจพาคนบุรีรัมย์เที่ยวขอนแก่น
<laughs>
อันนี้เราก็มาแนะนำสถานที่เผื่อใครผ่านไปผ่านมาอยากมาเปลี่ยนบรรยากาศ กางเต็นท์ชิลๆย่างเนื้อ
ใช่ครับ
อืม
แบบว่า เปลี่ยนบรรยากาศ
แต่ว่ากลางคืนแมลงหลายแมลงเยอะมาก อาจจะต้องมีอาราโน่
ใช่ครับ ต้องมีอาราโน่
<laughs> อาจจะต้องมีอาราโน่เอาไว้ทาอาราโน่คืออะไร
อาราโน่คือ
เป็นครีมบำรุงผิวเนาะ
ใช่ครับ
เอาไว้ทาสามารถกันแมลงได้
<laughs>
แต่ว่าแมงหลายอีกว่ะแมงแมลงเยอะ
แม่งหลายก็ต้องก่อ ก่อไฟอะ
ก่อไฟ
ต้องก่อไฟ
แต่ข้อดีก็คือก่อไฟได้ เพราะว่าอุทยานบางที่ก็ไม่ก่อไฟ บางที่ก็ก่อไฟได้ ระหว่างทางจะมีอย่างเนี้ย อันนี้สิบ่ตัดเลยดิคาดว่าเสี่ยวลงแบบนี้เลยบ่ตัด ตัดตอนเราเหนื่อย
ระหว่างทาง
เออระหว่างทาง หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย
ควายไทย อา
อ่า
แม่นจะมีหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยครับ ของอำเภอภูเวียง
ของอำเภอภูเวียงแล้วก็ ใกล้เคียงก็อาจจะแวะดูไดโนเสาร์
ครับ มัน
รูปปั้น
มัน มัน ส อ่า เส้นเนี่ย เส้นที่เราเข้ามาเนี่ยมันสามารถไป อ่า อุทยานภูเวียงได้พร้อม หรือว่าไป
อืม
อั่น พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ได้พร้อม มันเป็นเส้นเดียวกัน
อ่า พิพิธภัณฑ์ในอุทยานภูเวียงนี่กางเต็นท์ได้วะ
ผมบ่แน่ใจคือกัน
บ่แน่ใจ
ต้อง
ลักษณะเป็นแบบใดบ่บ่มีน้ำ
ต้องหาข้อ ข้อมูล ครับ บ่มีน้ำ คิดว่านะ <chuckles>
บ่มีน้ำจะร้อนสิร้อนมากคันบ่มีน้ำช่วงนี้ แนะนำก็คือให้เอา ให้เอาน้ำเอาอาหารมาทำกินที่นี่ ก็จะได้บรรยากาศ จุคนได้เยอะ ช่วงนี้ข้อข้อดีก็คือไม่ค่อยมีคนข้อเสียก็คือ มันร้อนกว่าช่วงหน้าอื่นๆ ก็มาปักหมุดไว้เนาะแนะนำสถานที่กางเต็นท์ที่อำเภอภูเวียง
ครับ
หาดสวรรค์
หาดสวรรค์
และคลิปนี้เราก็ขอ ลากันไปเท่านี้ <laughs> เอียงล่ะ
บ่รู้
<laughs> อย่าลืม
กดไลก์
กดแชร์ กด subscribe
<laughs>
ช่องคนละ Tree
อ๋อ คนละ Tree
เออคนละที คนละ Tree Tree คนละต้นไม้ เราจะแนะนำที่กางเต็นท์และเกี่ยวกับพวกต้นไม้และธรรมชาติต่างๆสำหรับวันนี้
อื ม
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ